สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แจมาพร้อมกับคลิปออกกำลังกายหน้าท้อง สิบห้า นาทีนะคะ เน้นกระชับพุง ลดไขมันรอบเอวแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องกระโดดค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าคนที่ฟิตอยู่แล้วนะคะ วันนี้รูปแบบการฝึกนะคะ สิบแปด ท่าไม่ซ้ำเลยค่ะ เราจะฝึกท่าละ สี่สิบ วิ แล้วก็พัก ยี่สิบ วินะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับในการออกกำลังกายครั้งนี้ นอกจากจะเผาผลาญไขมันหน้าท้อง ลดพุงแล้วนะคะ ยังกระชับแกนกลางลำตัวนะคะ หรือว่า core body ช่วยให้เอวเนี่ยดูเล็ก แล้วก็รูปร่างสมส่วน เพิ่มความแข็งแรงของ ร่างกายด้วยค่ะ เกร็งหน้าท้องยกช่วงบนขึ้นมาเล็กน้อยหายใจออก ค่อยๆลดตัวลง แล้วก็กล้ามเนื้อที่จะโฟกัสนะคะ จะจะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนค่ะ สำหรับท่าถัดไป Mountain Climber Mountain Climber ให้เพื่อนๆตั้งท่าแพลงตรงนะคะ วางมือใต้ไหล่ ดึงเข่าสลับซ้ายขวาเข้าหาหน้าอกอย่างไวๆนะคะ คุมลำตัวให้นิ่งไม่โยกไปมาค่ะ จะได้เบิร์นแคลอรี่แล้วก็กล้ามเนื้อคอด้วย ท่าถัดไป Leg Lift ค่ะ ท่า Leg Lift เราจะนอนราบวางมือข้างลำตัวนะคะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกันโดยที่ไม่งอเข่าค่ะ ลดขาลงช้าๆโดยที่ไม่แตะพื้นนะคะ กล้ามเนื้อที่โดนเนี่ยจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างไปเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ
Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This journey will relieve us. Stay with me while we leave. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This journey will relieve us. Stay with me while we leave. Stay with me.
ถัดไป Bear Crawl Knee Tap ค่ะ ท่านี้เราจะเอามือแล้วก็เข่าใกล้พื้นนะคะ แต่ว่าไม่แตะพื้น แตะเข่าสลับซ้ายขวาโดยที่พยายามให้ลำตัวนิ่งที่สุดค่ะ ควบคุมจากการเคลื่อนไหวที่ core body เกร็งแกนกลางไว้นะคะ เราจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างด้วย ถัดไป heel touch heel touch ค่ะ เราจะนอนราบชันเข่าวางมือข้างลำตัว เอื้อมมือนะคะ แตะส้นเท้าซ้ายขวาค่ะ จะเน้นการบิดลำตัวให้กล้ามเนื้อ obliques หรือว่าเอวของเราด้านข้างทำงานค่ะ ใครที่อยากที่จะเน้นหน้าท้องด้านข้างนะคะ เน้นการบิดเอี้ยวลำตัวไปเยอะๆค่ะ ถัดไป plank to leg extension plank to leg extension เราจะเริ่มจากการ plank ตรงค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นนะคะ ยกขึ้นไปสูงๆเลยค่ะ แล้วก็เอามาแตะนะคะที่ตัวเอ่อ elbow ของเราค่ะ แล้วก็เราก็จะทำนะคะทีละข้าง กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ จะโดนก้นด้วยค่ะ โดนหน้าท้อง แล้วก็โดน core body ถัดไป bicycle crunch ท่า bicycle crunch นะคะ เราจะนอนราบลงมาค่ะ วางมือข้างหลังศีรษะ งอเข่าขวา แตะข้อศอกซ้าย แล้วก็สลับข้างกันไปนะคะ ควบคุมการบิดลำตัวให้แกนกลางทำงานค่ะ ท่านี้เนี่ยโดนเอวนะคะ แล้วก็ตัว core body ค่ะ ถัดไป crunch to leg raise Crunch to leg raise นะคะ พยายามยกขาแล้วก็ลำตัวขึ้นพร้อมๆกันค่ะ ลดตัวขาของเราลงช้าๆนะคะ จะทำให้หน้าท้องของเราอะค่ะ ทำงานได้เต็มที่ค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเรานะคะ เอาขาของเรานะคะ เข้ามาแตะที่ลำตัวของเราใกล้มากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะโดนกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าท้องมากยิ่งขึ้นค่ะ เราต้องค่อยๆยกลงนะคะ ยกลงช้าๆ ไม่ต้องกระชากค่ะ ถัดไป bird dog ในท่า bird dog นะคะ เราจะตั้งท่าเป็น all four ค่ะ เหยียดแขนซ้ายแล้วก็ขาขวาพร้อมกันนะคะ พยายามควบคุมการเคลื่อนไหวค่ะ ให้ตัวของเราเนี่ยนิ่งที่สุดนะคะ แล้วก็กลับสู่ท่าเดิมค่ะ ทำทีละข้างนะคะ จากนั้นเราค่อยสลับข้างไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เราจะเน้นที่กล้ามเนื้อหลังนะคะ ตรงนี้แล้วก็ core body ทำงานหนักมากๆ รวมถึงตัวก้นของเราด้วย ผ่านมาครึ่งทางแล้วค่ะ พุงแบนเอวเล็กจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะเพื่อนๆ อีกนิดเดียว เริ่มต้นมาได้ดีมากแล้วค่ะเพื่อนๆ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ให้ได้ทำงานเต็มที่เลย ถัดไป flutter kick ถ้า flutter kick ค่ะ เราจะนอนราบวางมือไว้เป็นการประคองที่ข้างลำตัวค่ะ ยกขาขึ้นแล้วก็เตะขาสลับขึ้นลงไวๆนะคะ พยายามไม่หลังแอ่นนะคะ เพื่อนๆไม่งั้นจะปวดหลังค่ะ ท่านี้โดนที่กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างนะคะ หรือว่าพุงหมาน้อยเนี่ยสุดๆไปเลย ถัดไป Side Plank Leg Lift Side Plank Leg Lift ค่ะ เราจะตั้ง side plank นะคะ ข้างใดข้างหนึ่งก่อนค่ะ ยกขาที่อยู่ด้านบนขึ้นนะคะ แล้วก็ลงช้าๆ พยายามควบคุมลำตัวไม่ให้ล้มค่ะ แล้วก็ขาที่อยู่ด้านล่าง mat ยกขึ้นมานะคะ เราจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังได้ตัวก้นด้วย อย่าลืมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ทุกการเคลื่อนไหวของเราก็คือทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเนี่ย firm แล้วก็สวยขึ้นค่ะ ถัดไป plank twist ในท่า plank twist ค่ะ เราจะตั้งท่า plank ตรง หมุนลำตัวนะคะ แตะสะโพกนะคะ ที่พื้นค่ะซ้ายขวา ควบคุมลำตัวให้นิ่งนะคะ ท่านี้โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง แล้วก็เอวของเราสุดๆค่ะ
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
ถัดไปค่ะ
staring down the barrel, waiting for the final gates to open.
Russian Twist นั่งงอเข่าเล็กน้อยแล้วก็เอนตัวไปทางข้างหลังนะคะ หมุนลำตัวซ้ายขวาพยายามควบคุมการเคลื่อนไหวค่ะ กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ จะจะโฟกัสที่เอว obliques แล้วก็ core body ค่ะ ถัดไป sit up ในท่า sit up ค่ะ เราจะนอนราบชันเข่ายกตัวขึ้นมาจนถึงเราลุกขึ้นมานั่งนะคะ กลับสู่ท่าเริ่มต้นอย่างช้าๆค่ะ sit up จะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนนะคะ แล้วก็พยายามให้เพื่อนๆออกแรงจากหน้าท้องยกตัวขึ้นมา ไม่เหวี่ยงตัวหรือว่าไม่เกร็งคอนะคะ จบเซตนี้แล้วอย่าลืมภูมิใจในตัวเองสุดๆนะคะเพื่อนๆทำได้ดีมากค่ะ ถัดไป plank hold ในท่า plank hold นะคะ เราจะตั้งท่า plank ตรงค้างไว้โดยพยายามเกร็งแกนกลางเอาไว้ค่ะ ควบคุมการหายใจแล้วก็ลำตัวให้มั่นคง ทำตัวนิ่งเหมือนไม้กระดานค่ะเพื่อนๆ อีก สิบ วินาทีสุดท้ายเก่งมากๆค่ะเพื่อนๆ สู้สุดใจนะคะ แจเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แจ แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟิตไปด้วยกัน กด subscribe แล้วก็เปิดแจ้งเตือนกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปแจนะคะ ในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ